สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีธาตุไฟค่ะ ชาวราศีธาตุไฟได้แก่คนที่เกิดในราศี เมษ สิงห์ และก็ธนู จัดเป็นชาวราศีธาตุไฟนั่นเองนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างค่ะ หากคุณได้อะไรที่ไม่ดีต่อใจนะคะ ก็ปล่อยผ่านไปคิดซะว่าเป็นพลังงานโดยรวม อาจจะไม่ตรงกับคุณเสียทีเดียวก็เป็นได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย ก็ขอให้แอดไลน์ ID เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวนะคะ ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยจนแพทรับดูดวงส่วนตัวอยู่นะคะ เอาละค่ะ พลังงานความรักของคุณในช่วงเดือนเมษายนนี้จะเป็นเช่นไร เราเริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อนนะคะ ปิดท้ายด้วยคน ต่อด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดค่ะนะคะ มาดูซิว่าในเดือนเมษายนนี้เรื่องราวความรู้สึกความรักพลังงานของคุณออกมาเป็นในแนวทางเช่นไรนะคะ Six of Pumpkin ก็คือไพ่6เหรียญนั่นเองค่ะ <clears throat> Two of Lightning ไพ่2ดาบ Ace of Lightning Three of Candle Ten of Lightning ค่ะ พลังงานของไพ่เนี่ยโชว์ออกมาว่านะคะ คุณน่าจะมีเรื่องราวที่คุณอยากจะต้องคิดต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ และเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ที่มันทำให้คุณค่อนข้างเป็นกังวลอยู่ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ คุณอาจจะมีช่องทางอะไรใหม่ๆเข้ามาจากเพื่อนฝูงหรือจากคนใกล้ชิดก็ได้นะคะ ซึ่งมันเป็นช่องทางที่คุณจะต้องมาริเริ่มต้นนะคะ และคุณก็ยังมีความลังเล คุณมีความสับสนเกิดขึ้นในใจค่อนข้างมากว่า เอ๊ะ หนทางข้างหน้ามันจะไปได้ดีหรือเปล่า นะคะ คุณก็เลยมีความรู้สึกที่ยังกลัวๆกล้าๆอยู่ในการที่ตัดสินใจ เพราะว่าสถานการณ์ที่มันโชว์อยู่ว่าคุณน่าจะมีปัญหาเรื่องอื่นๆ พุ่งเข้ามาหาคุณด้วย ไม่เฉพาะแต่เรื่องหน้าที่การงานและเรื่องเงินอย่างเดียว อาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวเรื่องของครอบครัวความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด มันประเดประดังเข้ามา มันทำให้ในช่วงเดือนเมษายนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะอึดอัดนิดหนึ่ง เพราะอะไร เพราะสิ่งที่คุณบางครั้งคุณ ช่วยเหลือคนอื่นหรือทำอะไรให้คนอื่นไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้กลับมาหรือ feedback กลับมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังเสียทีเดียวนะคะเรื่องราวพลังงานความรักของคุณโชว์ออกมาเป็นลักษณะของการกังวลใจหรือ ค่อนข้างวิตกกังวลกับเรื่องราวของหน้าที่การงานซึ่งมันส่งผลทำให้ความรัก หมดความหวานชื่นต่อกันไปนะคะเพราะว่าคุณอาจจะอึดอัดกับสภาวะอะไรบางอย่างหรือปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวด้วยก็เป็นได้ค่ะ มาดูซิว่าแล้วพลังงานของคู่ ชาวราศีธาตุไฟเป็นเช่นไรนะคะ Knight of Swords ค่ะ Ace of Wands Knight of Pentacles Ace of Pentacles Knight of Chalices เรื่องราวทางฝั่งของคนรักคู่ครองของคุณเนี่ย เขาก็น่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการ ริเริ่มงานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยในพีเรียดนี้มันค่อนข้างที่จะต้องคอนแทคเกี่ยวเนื่องกับผู้คนมากมายนะคะและมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องดึงเงินเก่าๆออกมาเพื่อที่จะนำไปลงทุนหรือไปทำอะไรเพิ่มเติมก็เป็นได้นะคะ มันก็เลยส่งผลทำให้นะคะ เรื่องราวความสัมพันธ์หรือความรักใน เดือนเมษายนนี้ไม่ค่อยมีความหวานชื่นสักเท่าไหร่เพราะต่างฝ่ายต่างก็โฟกัสกับเรื่องราวของตัวเองอย่างคุณชาวราศีธาตุไฟก็โฟกัสเรื่องของ ปัญหาอุปสรรคในด้านของหน้าที่การงานที่คิดจะริเริ่มหรือทำอะไรใหม่ๆส่วนคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยเขาโฟกัสกับเรื่องของ คนที่เข้ามาติดต่อเกี่ยวพันด้วยในแง่ของการริเริ่มหรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆซึ่งมันจะมีทั้งคนที่อายุมากกว่าและคนที่อายุน้อยกว่าที่เขาจะต้องเข้าไปจัดการและตัวเขาเองกำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอะไรที่มันจะต้องดึงเงินเก่าเงินเก็บของเขาออกมาเพื่อที่จะนำมาลงทุนด้วยมันก็เลยเป็นเรื่องราวที่เหมือนต่างฝ่ายต่างมีเรื่องในใจกันมีความ วิตกกังวลเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของสัมพันธภาพความรักก็เลยไม่ค่อยหวานชื่นไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ เพราะพลังงานแต่ละคนก็ไปโฟกัสในแต่ละอย่างที่ สำคัญของตัวเองนะคะมาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร Temperance ค่ะ Ace of Swords Three of Chalices Ten of Swords Two of Swords ค่ะ มันเป็นพลังงานที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งของตัวคุณแล้วก็ทั้งของตัวคนรักและคู่ครองด้วย นะคะ ซึ่งในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นำมาซึ่งปัญหานำมาซึ่งความรู้สึกอึดอัดใจให้คุณสองคนไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ถ้าการงานเปลี่ยนแปลงก็จะเปลี่ยนแปลงด้วยกันทั้งคู่ ทั้งตัวของคุณชาวราศีธาตุไฟและตัวของคนรักคู่ครอง มีความกดดัน มีความเครียดเกิดขึ้นนะคะ มีเรื่องราวที่อยากจะต้องแบบว่าตัดสินใจ ซึ่งยังมองไม่ออกว่าจะตัดสินใจไปในทางซ้ายดีหรือทางขวาดี ทั้งของตัวคุณแล้วก็ทั้งของตัวคนรักด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้เนี่ย ความสุขหรือความหวานชื่นมันไม่ค่อยปรากฏสักเท่าไหร่ นะคะ เหมือนใจคุณก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่อนข้างสูงค่ะ Emotional Purity ดูซิว่าไพ่ Oracle จะตอบอะไรได้อีก Generosity Peace Insight มาดูไพ่ชุดนี้กันนะคะ ไพ่ชุดนี้มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของอารมณ์ความสงบสุขในใจนะคะ เกี่ยวเนื่องของสัญชาตญาณภายในนะคะ ที่บ่งชี้ว่า มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกกังวลใจกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนี้ นะคะ พลังงานของเพศหญิงค่ะ ผู้หญิงนะคะ Treasure Island ความคิดคำนึงเกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้า เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงทางด้านของการเงิน Here and Now ให้อยู่กับปัจจุบัน Clean it up นะคะ คือการชำระล้าง Peace โอ้ ไพ่ตอบมาในแนวทางเดียวกันเลย เขาบอกว่านะคะ บางครั้งคุณทำอะไรที่มันโฟกัสกับเรื่องของปัญหา โฟกัสเกี่ยวเรื่องของอุปสรรคที่มันวิ่งชนเข้ามาใน period เนี้ยมากจนเกินพอดี มันก็เลยทำให้คุณสองคนหาความสงบสุขในเรื่องราวของความสัมพันธ์หรือความรักไม่ได้ มันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันแห้งเหี่ยวไปนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าให้สงบใจนิ่งๆนะคะ มองให้เห็นถึงปัญหาที่แท้จริงของเรื่องราวที่เกิดขึ้น หากมีปัญหาในด้านของการลังเล การลงทุนหรืออะไรต่างๆนานานะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณถอยออกมาก้าวหนึ่งนะคะ แล้วให้ชำระล้างหรือพยายามปัดสิ่งที่มันเป็นเรื่องราวที่มันกังวลใจให้ออกไปก่อนนะคะ แล้วคุณสองคนเนี่ยจะต้อง พูดจากันอย่างตรงไปตรงมาหรือพยายามที่จะเป็นที่ปรึกษาให้แก่กันและกัน นะคะเพราะว่า บางครั้งเราอาจจะมองไม่เห็นปัญหาของตัวเราเองเพราะฉะนั้นคุณชาวราศีธาตุไฟอาจจะต้องคุยปัญหาของคุณให้กับคนรักและคู่ครองให้เขาช่วยตัดสินใจและตัวคนรักคู่ครองก็จะต้องบอกปัญหาของตัวเองให้กับทางชาวราศีธาตุไฟเพื่อช่วยกัน แลกกันตัดสินใจเพราะบางครั้งคุณอาจจะ มองปัญหาไม่ออกแล้วก็อาจจะต้องใช้ให้คนอื่นเนี่ยสายตาคนอื่นช่วยในเรื่องของ การตัดสินใจหรือการมองอะไรให้มันกว้างขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ในพีเรียดนี้สำหรับชาวราศีธาตุไฟในสถานะของคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ของคุณไม่โดดเด่นในแง่ของความรักสักเท่าไหร่แต่ว่ามันมีปัญหาเข้ามาทั้งของคุณแล้วก็ทั้งของฝั่งคู่ของคุณเทคนิคหรือการที่จะแก้ไขกับปัญหาพวกนี้ให้มันผ่านพ้นไปได้ก็คือให้ เรียกได้ว่าให้แลกกันตัดสินช่วยกันตัดสินใจหรือแลกกันตัดสินใจปัญหา ของใครของมันนะคะอย่างของคุณชาวราศีธาตุไฟก็ต้องให้คนรักคู่ครองคุณเนี่ยช่วยในเรื่องของการ เลือกหรือช่วยในเรื่องของการตัดสินใจและปัญหาของคุณก็เช่นกันก็ต้องพยายามให้ คนรักของคุณเป็นคนที่ มองภาพ ของปัญหาแบบกว้างๆและให้เขาช่วยตัดสินใจในการแก้ไขนะคะเรื่องราวมันก็จะค่อยๆผ่านไปนะคะมันเป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณกังวลใจอยู่ลึกๆเขาบอกว่าไพ่บอกว่าให้ลองอยู่กับปัจจุบันดูนะคะหนทางข้างหน้านะคะ ความสำเร็จหรือ ความมั่งคั่งมั่งมีเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นช้าแต่ว่า มันจะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราเจอกับทุกๆอุปสรรคปัญหาก็ให้สงบใจให้อยู่แบบ นิ่งๆสักระยะหนึ่งนะคะและก็พยายามมองปัญหานั้นให้ถ่องแท้แล้วช่วยกันแก้ไข ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะมาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีธาตุไฟนะคะมาดูว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะ The Tower Five of Swords Queen of Swords The Emperor Three of Swords ในสถานการณ์ที่เจออยู่ณขณะนี้ มันบ่งชี้ว่าคุณอาจจะเกิดความรู้สึกอะไรที่มันเสียความรู้สึกกับเรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์และคุณมีความรู้สึกว่าอยากจะตัดปัญหาหรืออยากที่จะแบบว่าเพิกเฉยกับความสัมพันธ์นี้เหลือเกินนะคะเขาอาจจะทำอะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้นคุณแล้วคุณไปพบไปเจอ มันทำให้คุณรู้สึก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มันเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่ามันมีอะไรซ้อนแทรกเข้ามานะคะแล้วก็คุณ ก็เลยทำให้ ความรู้สึกของคุณเนี่ยมัน ค่อนข้างจะ รุนแรงเอาเรื่องเลยทีเดียวในพีเรียดนี้นะคะ พลังงานมันโชว์มาว่าคุณจะเจอกับเรื่องราวอะไรที่ ความลับที่มันปกปิดไว้มันถูกเปิดเผยมันทำให้คุณรู้สึก ไม่แฮปปี้สักเท่าไหร่กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น อะค่ะ มาดูซิว่าแล้วพลังงานของ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยเขาเป็นเช่นไร Ace of Pumpkin 8 เหรียญนะคะ 7 เหรียญ 8 ดาบ 3 ถ้วย 10 ดาบ เหมือนเขาก็ ระแคะระคายแล้วก็รู้ว่าคุณก็ ค่อนข้างที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะมันมีพลังงานที่โชว์ในเรื่องราวของความรักซ้อนแทรกเข้ามานะคะแล้วก็มันเป็นพลังงานที่ทำให้เขารู้สึกกังวลใจไม่น้อยนะถ้าคุณยังคบคุณยังคุยกันอยู่คุณก็จะรู้สึกว่าเขาเริ่มที่จะห่างๆเงียบๆนิ่งๆกับคุณไปนะคะคุณชาวธาตุไฟอ่ะที่ในสถานะเนี้ยนะคะคนของคุณเนี่ยเขาก็ที่นิ่งกับคุณไปเนี่ย มันมีพลังงานอื่นเข้ามาซ้อนแทรกเขาก็กังวลเหมือนกันนะกังวลแล้วก็เครียดเหมือนกันกังวลว่า เรื่องราวที่เขาปกปิดไว้มันจะทำให้คุณได้ล่วงรู้หรือเปล่าแล้วรู้แล้วมันจะเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเขาก็มีความกังวลสูงแต่สุดท้ายแล้วนะ ช่วงปลายเดือนน่ะมันอาจจะจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่มันอาจจะมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่า ความสัมพันธ์ มันเริ่มที่จะ ไปทางฝั่งพลังงานซ้อนแทรกสูงนะคะและบางทีพอกลับเข้ามามองดูความสัมพันธ์ที่คุณมีกับคนที่คุณคบเนี่ยมันก็ยิ่งเหินห่างแล้วก็นิ่งเฉยต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พลังงานของเขาโชว์มาว่าเขาน่าจะมีอะไรซุกซ่อนอยู่จริงๆอย่างที่คุณสงสัยนั่นแหละ ดูแนวโน้มของความสัมพันธ์นี้ซิมันจะเป็นเช่นไร10 ดาบค่ะโอ้โหขึ้นมาเป็น10 ดาบเลย King of Pentacles Six of Swords 6 ไม้เท้า 10 เหรียญ และก็ 7 ถ้วย บางทีคุณชาวราศีธาตุไฟในสถานะนี้คุณอาจจะมองหาอะไรใหม่ๆเข้ามาเป็น choice หรือเข้ามาเป็นทางเลือกเพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่อยากถูกเอารัดเอาเปรียบคุณไม่อยากทนเจ็บคุณไม่อยากที่จะแบบว่าเป็นฝ่ายวิ่งไล่ล่าเขาแต่เพียงฝ่ายเดียวตัวเขาเองจะใช้ตีลูกนิ่ง อย่างเดียวเลย ไม่พูดไม่จา บางทีคุณส่งข้อความอะไรไปอ่านแต่ก็ไม่ตอบอะไรประมาณนี้เขาจะตีลูกนิ่งอย่างเดียวเลยนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้คุณชาวราศีธาตุไฟเกิดความรู้สึกอึดอัดใจนะคะ แล้วก็เป็นแนวโน้มที่คุณอาจจะเปิดใจหรือมองทางเลือกใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เพราะว่าดูแล้วเหมือนกับเขาก็ไม่ได้แคร์ความรู้สึกคุณ แล้วเขาก็ปล่อยให้มีมือที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ของในสถานะของคนคบคนคุย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ พัฒนาน่าจะยาก พัฒนาน่าจะยาก พลังงานหยาง พลังงานของเพศชายจะโดดเด่น มีความวุ่นวายสับสน และการเปิดโอกาสให้กับคนอื่นๆเข้ามา To the sea ความเงียบเหงา คนหนึ่งมีความสุข แต่อีกคนหนึ่ง กลับรู้สึกเงียบเหงานะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้จบสิ้น เพราะฉะนั้น ในพีเรียดนี้ถ้าคุณชาวราศีธาตุไฟใครที่เป็นเพศชายจะได้เปรียบ แต่ถ้าใครที่เป็นเพศหญิงจะค่อนข้างเสียเปรียบ เพราะว่าพลังงานของเพศชายมันจะโดดเด่น ส่วนพลังงานของเพศหญิงจะมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเศร้าเหงา นะคะ พลังงานของผู้ชายจะเป็นอะไรที่ มีความสุข เอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนพลังงานเพศหญิงรอโอกาสที่มันจะเข้ามาใหม่กับสายลมนะคะ ซึ่งโอกาสนี้ก็ยังมองไม่เห็นว่ามันจะเข้ามาตอนไหน แต่เหมือนกับว่าคุณก็พยายามเปิดใจให้กับใครหลายๆคน เพื่อที่จะดึงความเจ็บปวดหรือดึงความรู้สึกของคุณออกไปจากตรงนี้ แต่ความสัมพันธ์นี้มันจะแค่พักเบรกไป อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะพยายามนิ่งเพื่อที่จะไม่ตัดขาดนะคะ แต่ก็ไม่กระเถิบหรือขยับความสัมพันธ์ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ยังไม่ได้ถึงเรื่องราวบทสรุปที่มันจะจบสิ้น เพราะฉะนั้นยังคงไปต่อเหมือนกับเป็นการเหยียบเรือสองแคมเพื่อดูว่าอีกแคมหนึ่งเนี่ยมันจะไปได้ดีหรือเปล่า ถ้าไปได้ดีแล้วค่อยสละเรือทิ้ง เพราะฉะนั้นถ้าคุณชาวราศีธาตุไฟอยู่ในสถานะที่เขาเรียกว่าเขาเหยียบเรือสองแคมแล้วเขาจะปล่อยคุณก็แต่เมื่อว่าความสัมพันธ์อันใหม่ของเขาดีแล้วเนี่ยคุณหันกลับไปดูแลรักษาใจตัวเองเลย แล้วก็เปิดโอกาสให้คนอื่นเลยดีกว่า อย่าไปรอให้เขาเป็นฝ่ายผละออกจากคุณ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายผละออกจากเขาก่อนคุณก็จะได้เปรียบมากกว่านั่นเองนะคะสำหรับชาวราศีธาตุไฟในสถานะคนคบคนคุยเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดต่อค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้ว คนโสดชาวราศีธาตุไฟพลังงานของคุณเป็นเช่นไรนะคะ สามดาบ <laughs> พลังงานแห่งความอึดอัดใจขึ้นมาใบแรกเลย สี่เหรียญ 3ไม้เท้า 2ดาบ และอัศวินถือถ้วยค่ะ พอ3ดาบมันขึ้นใบแรกเนี่ยนะ มันบ่งชี้ว่าคุณอาจจะไม่มีความรู้สึกที่เขาเรียกว่า มีความรู้สึกที่ไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ในช่วงเดือน เมษายนเนี้ย มันเหมือนกับเป็นพลังงานของคุณที่หยุดนิ่ง นะคะ หยุดนิ่งรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ มีความลังเลกับตัวเอง ลังเลกับอนาคตข้างหน้าว่า เอ๊ะ คุณ จะหยุด รอคนเก่าในอดีต หรือว่าจะเปิดรับคนใหม่ที่กำลังจะ ให้ก้าวเข้ามาในชีวิต เนี่ยมันเป็นพลังงานที่คุณค่อนข้างสับสน แล้วคุณก็มีความรู้สึกหงุดหงิดกับตัวเองว่าคุณไม่รู้ว่าจะเดินเส้นทางไหนดี จะวางตัวเองไว้ในตำแหน่งไหนดี หรือจะไปข้างหน้าต่อไปอย่างไร นะคะ ใจหนึ่งก็ยังอยากรอ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกอะไรที่ หงุดหงิด อึดอัดนะคะ เลยหยุดอยู่นิ่งๆซะดีกว่า ยังไม่อยากที่จะขยับอะไรมากมาย เพราะรอดูโชคชะตาหลังจากดาวย้ายแล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไหม ดวงคุณจะดีขึ้นไหม อะไรประมาณนี้ คุณเหมือนคุณกำลังรอคอยอยู่ มาดูซิ มีใครเข้ามาหรือเปล่า 4 ดาบค่ะ 10 เหรียญ 3 ถ้วย 2 ดาบ Six of Pentacles ดูแล้วจากสภาวะของหน้าไพ่ยังไม่มีตัวเลือกอะไรเข้ามา หรือยังไม่เจอใครที่แบบว่าน่าสนใจเสียทีเดียว ส่วนใหญ่แล้วคนที่เข้ามาโฟกัสคุณก็ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อน เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนในสมัยเรียนหรืออะไรต่างๆนานานะคะ หรือคนในครอบครัวที่เข้ามาโฟกัสกับคุณนะคะ แต่ก็ไม่ได้นำพาความรัก ไม่ได้นำพาความสุขใจเข้ามาให้คุณสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการได้ พบเจอกันสังสรรค์ชั่วระยะเวลาหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วสุดท้ายก็แยกย้ายกันนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่ คอนเน็กเกี่ยวพันกับเรื่องของความรักนัก คนโสดในพีเรียดนี้ก็เลยอาจจะต้องยังโสดต่อไปนะ ชาวราศีธาตุไฟ ไพ่ The Sun เกิดขึ้น ถ้าคนที่คุณคอนแทคด้วยเป็นในเรื่องราวของคนในที่ทำงาน เขาก็จะนำพาในแง่ของการงานที่ประสบความสำเร็จมาให้กับคุณนะ แต่มันเป็นลักษณะงานที่ทำมาค่อนข้างหนักหน่วงเอาการเลยทีเดียวนะคะ อยู่ภายใต้การควบคุม control ของผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะ หรือมีเกณฑ์ในเรื่องของการทำอะไรแบบเอารัดเอาเปรียบกันนิดหน่อยนะคะ เพื่อหวังผลให้มันเกิดความสำเร็จ ในองค์กรหรือในองค์รวม คุณอาจจะต้องอดทนแล้วก็ยอมทำอะไรตาม คนที่เข้ามาโฟกัสกับคุณ หรือคนที่เข้ามาให้ความสำคัญคุณในช่วงนี้นะคะ ยอมทำตามความต้องการของเขาไปก่อนนะคะ เพื่อทำให้ หน้าที่การงานประสบความสำเร็จหรือสิ่งที่คุณตั้งใจที่จะทำเนี่ย มันสำเร็จลุล่วงนะคะ ดูจากแนวโน้มหน้าไพ่เรื่องราวของความรักยังไม่ได้สดใสเสียทีเดียว ส่วนใหญ่มีในแง่ของหน้าที่การงาน คนที่จะเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะนำเรื่องของการงานการแก้ไขปัญหาเข้ามาหาคุณ ให้คุณรับผิดชอบนะคะ Building block หมายถึงการช่วยกันนะคะ สร้างรากฐานให้แข็งแกร่ง Peace จิตใจคุณจะอยู่ในช่วงของความสงบสุข Truth to be told ความจริงที่จะต้องบอกกัน Blessings นะคะ การ ขอพรและ Message in the bottom นะคะ ก็ ในพีเรียดนี้ไพ่ออกมาบ่งชี้ว่านะคะ คนที่เข้ามาโฟกัสกับคุณก็มาช่วยเหลือหรือทำให้การงานต่างๆมันมีความมั่นคงเกิดขึ้น ขอให้คุณหา ช่วงเวลาแห่งความสงบในจิตใจคุณนะคะ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอพรถึงความรัก ขอพรถึงคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่คุณคาดหวังนะคะ ในอนาคตที่จะได้เจอนะคะ ให้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วคุณจะได้รับข่าวสารที่ดีหรือได้รับข่าวดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามกลับมาทีหลังนั่นเอง อันนี้คือไพ่ Oracle บ่งชี้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าในช่วงนี้ของเดือนเมษายนเนี่ยชาวราศีธาตุไฟในสถานะของคนโสด ยังคงต้องรอโสดต่อไปนะคะ ไพ่ออกมาบ่งชี้ว่าขอพลังงาน ความรักหรือขอคนที่ เป็นคนที่ใช่ในชีวิตคุณ ขอเป็นคนใหม่ดีกว่านะคะ ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะส่งแมสเสจบางอย่างมาบอกคุณทำให้คุณได้รับรู้ถึงการมาของคนที่คุณตั้งตารอคอยนั่นเอง ในช่วงนี้ก็ให้อยู่แบบสดๆสวยๆ แล้วก็ทำงานรับผิดชอบงานกับคนที่เข้ามาโฟกัสกับคุณในรอบข้างณขณะนี้ไปก่อนพลางๆ ถ้าเกิดว่ามีความรักที่ดีเข้ามาเมื่อไหร่ อาจารย์แพทย์จะมาเคลียร์ให้ก่อนเป็นอันดับแรกๆนะคะ โอเค จบแล้วค่ะ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาด คลิปต่อไปที่อาจารย์แพทย์จะนำมาลงให้นะคะ สวัสดีค่ะ